ก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ร้านซีเลงสโตร์นะครับทุกคนก็วันนี้นะทุกคนพี่มีโค้ดนะผมตรงนี้หนึ่งโค้ดนะครับผมแล้วก็จะมีให้ตรงนี้หนึ่งโค้ดนะผมสำหรับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาที่หน้าจอให้นะทุกคนตามนั้นเลยนะครับทุกคนนี่ครับผมมันยังรับได้นะทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันยังรับได้กี่คนนะครับทุกคน ก็บางคนก็อาจจะได้เยอะอาจจะได้น้อยก็แล้วแต่นะครับทุกคนก็มันได้ไม่เท่ากันนะครับทุกคน โอเคครับผมก็นี่ครับทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้นะทุกคนเฮ้ยน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างแจ้งคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ทุกคนพามาดูเป็นสินค้าแนะนำนะครับผมของแนะนำนะครับ วันนี้ทุกคนที่มาจัดเป็นอะไรเดียวทุกคนวันนี้พี่ขอจัดเป็นไอดีกางเกงนอนดีกว่าครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นของอะไรนะทุกคนแล้วก็ยังไม่กลับมาเลยนั่นเองนะทุกคนไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับทุกคนจัดไปครับนี่ นี่เลยครับผมเรียบร้อยครับสำเร็จครับ นี่นะทุกคนพี่ก็ได้มาแล้วนะทุกคน ก็จิ้มตรงสีดำๆนี้เลยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปรีวิวดูดีกว่านะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนไปไอดีเจ้าเฟสนะไปดูกันครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็น เสื้ออ่าเป็นชุดกางเกงนอนนะทุกคนเกงนอนไซตามะนะทุกคน ก็จะมีท่อนบนนะหัวซาสึหัวคาคาชินะครับแล้วก็อ่าเสื้อจะเป็นเสื้อคาคาชิครับ หมัดจะเป็นหมัดอ่าหมัด ไซตามะนะทุกคนเกงนอนไซตามะครับรองเท้าป่าครับผมมีปืนอาร์เวเจ็ดสองกระบอกครับผมเป็นนี่ครับ เอ เค อัพเลเวลเจ็ดครับหนึ่งกระบอกครับผม แล้วก็จะมี เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผมครับเลเวลเจ็ดครับอีกหนึ่งกระบอก นี่โคตรตึงนะทุกคนแล้วก็มีท่าทางนะครับผมอื่นๆอีกนะทุกคน โคตรเท่ทุกคน มีท่าอื่นด้วยนะครับทุกคน มีท่าหัวใจด้วยนะครับทุกคนนี่เป็นไง เท่ไหมครับทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคน ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนแล้วกันสำหรับพี่กันใต้คอมเมนต์เด้อ โอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ